Timeline of War วันนี้เสนอตอน ศึกหน้าผาหยาเหมิน วันสุดท้ายของราชวงศ์ซ่ง ในประวัติศาสตร์ของจีน มีชัยชนะมากมาย จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่รู้จบ แต่ก็มีจุดจบ บางจุดที่แม้กาลเวลาผ่านไป100 กว่าปี ก็ยังคงทำให้ผู้คนสะเทือนใจไม่รู้ลืม วันนี้เราจะย้อนไปยังเหตุการณ์หนึ่ง ที่ไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ของกองทัพ แต่คือการล่มสลายทั้งราชวงศ์และการจบสิ้นของยุคสมัยหนึ่งของจีน นี่คือเรื่องราวของศึกหน้าผาหยาเหมิน จุดจบของราชวงศ์ซ่งใต้ ปลายคริสตศตวรรษที่ 13 จีนกำลังเผชิญกับพลังที่ไม่อาจต้านทาน จักรวรรดิมองโกภายใต้การนำของกุบไลข่าน ราชวงศ์ซ่ง ซึ่งปกครองแผ่นดินมานานกว่า 300 ปี ถูกบีบบังคับจากทุกทิศ เมืองหลวงหลินอัน หรือหังโจวในปัจจุบัน แตกพ่ายในปีคริสตศักราช 1276 จักรพรรดิถูกจับ ราชสำนักแตกสลาย แต่การต่อต้านยังไม่จบสิ้น เหล่าขุนนางผู้ภักดี พาเชื้อพระวงศ์หลบหนีลงใต้ หนึ่งในนั้นคือเด็กชายวัยเพียงไม่กี่ขวบ นามว่าเจ้าปิ่ง เด็กคนนี้ถูกสถาปนาเป็นจักรพรรดิไม่ใช่เพราะอำนาจ แต่เพื่อรักษาหัวใจของแผ่นดินซ่งเอาไว้ แม้เขาจะไม่มีเมืองหลวง ไม่มีราชสำนักถาวร ไม่มีแม้แผ่นดินให้ยืนอย่างมั่นคง กองทัพซ่งถอยล่นมาถึงชายฝั่งตอนใต้ บริเวณที่เรียกว่าหยาซาน และที่นั่น พวกเขาได้สร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ราชสำนักกลางทะเล เรือรบนับพันลำถูกนำมาผูกเข้าด้วยกัน กลายเป็นป้อมปราการลอยน้ำ ตรงกลางคือเรือที่ประทับของจักรพรรดิ รอบด้านคือขุนนาง ทหาร ข้าราชบริพาร ทั้งหมดใช้ชีวิตอยู่บนทะเล กิน ดื่ม หลับ และรอความหวังที่ริบหรี่ แต่ความหวังนั้น กำลังจะดับลง กองทัพมองโก ภายใต้ราชวงศ์หยวน ยกทัพมาถึง ปิดอ่าวจากทุกทิศ ตัดเสบียง ตัดน้ำ ตัดเส้นทางหนี กองทัพซ่งติดอยู่กลางทะเล อดอยาก อ่อนแรง และสิ้นหวัง วันสุดท้ายของราชวงศ์ เมื่อรู้ว่าความพ่ายแพ้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขุนนางผู้ภักดีที่สุดคนหนึ่ง ชื่อ ลู่ซิวฟู ตัดสินใจ ทำในสิ่งที่โลกไม่มีวันลืม เขาอุ้มจักรพรรดิเด็กวัย8 ขวบไว้แนบอก หันหน้าออกสู่ทะเลกว้าง และกล่าวคำสุดท้าย ขอใต้หล้าได้จดจำว่า ราชวงศ์ซ่ง ไม่เคยยอมจำนน จากนั้น ทั้งสองกระโดดลงสู่ท้องทะเล เมื่อผู้คนเห็นจักรพรรดิสิ้นพระชนม์ ขุนนาง ทหาร นางกำนัล และชาวบ้านจำนวนมาก ต่างเลือกเดินตามทางเส้นทางเดียวกัน บันทึกโบราณกล่าวไว้ว่า ร่างผู้คนลอยเต็มผืนน้ำ กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วอ่าว จุดจบที่กลายเป็นตำนาน ราชวงศ์ซ่งสิ้นสุดลงตรงนั้น ไม่ใช่ด้วยการลงนามยอมแพ้ แต่ด้วยการ เลือกความตายแทนการก้มหัว เหตุการณ์ที่หยาซาน ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางทหาร มันคือสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี และโศกนาฏกรรม ทางประวัติศาสตร์ที่ยังกล่าวถึงมาจนทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวศึกหน้าผาหยาเหมิน จุดจบของราชวงศ์ซ่ง ซึ่ง หนึ่งในโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์จีน คุณกำลังฟัง Timeline of War เพราะทุกสงคราม ล้วนทิ้งร่องรอย ไว้ในกาลเวลา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอกด1ไลค์กด1แชร์ ให้กับรายการ Timeline of War ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ